บรรยากาศก่อนไปทำงานตอนเช้า
มันแต่งตัวแล้วครับ
แต่งตัวเรียบร้อย
เตรียมพร้อมออกรบ เตรียมของรบ
เรื่องของครัวเฮา อันนี้ห้องรับแขกด้วยนี่ <laughs> ห้องรับแขกเป็นห้องครัวด้วยนี่ ไหนในหางอุ้ย รถมาแล้วเด้อ
เสียงรถแดง
รถที่ไหน
เจ้ารถผู้ใดคนอยู่ในสถานถอยมา
เอารถมาแล้วครับ
รถเข้าถอยมา
ไปทำงานแล้ว
แม่นคนนี้หนึ่งผู้อี
ขั้นแดงมาขั้นแดงมา
รถพยามาดิ
เห็น เนี่ยของเรา
ขั้นขั้นไหนขั้นไหน
ขั้นแดง
ขั้นแดงมาแล้วดิ
ขั้นแดง
รถมาแล้วครับ
แต่เนี่ย
มาเนี่ย
ไปทำงานตอนเช้า เดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับ สู้กับงานตอนเช้า ได้เจอกัน ที่สวนผัก สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้พามาสวนผักอีกแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าอากาศเหน็บหนาวครับวันนี้หกองศา นี่ก็จะเป็นสวนผักของเราครับ แม่นเบิดเลยครับแถวนี้ หนาว อากาศเย็นแห้งครับ นี่คือผักของเรา แม่นไปเลยครับนี่ครับ จะมาตัดมันนี้ครับบัตตาเวีย คือทางการที่สเปนเอื่นเป็นกว่าบัตตาเวีย พี่น้องคนไทยเฮาครับ มาตัดทำกันมานี้ หลายคน โอเคเดี๋ยวจะพาไปติดตามบรรยากาศการตัดผัก เอ้ย
หมาเนี่ยเขาไปตากไว้เนาะเพราะว่าเขาเขาถึงยังเห็นว่า
เย็นปะ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
บรรยากาศการทำงานตอนเช้า
Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.